เส้นทางสู่แชมป์ภารกิจป้องกันเหรียญทองของทัพลูกยางสาวไทยในซีเกมจาก 20 ขุนพลนักตบสาวไทย 1. เปิดฉากภารกิจ ความหวังบนแผ่นดินแม่ เสียงเชียร์ของแฟนกีฬาชาวไทยกำลังจะดังกึกก้องอีกครั้ง เมื่อสมรภูมิซีเกมครั้งที่ 33 เปิดฉากขึ้นบนแผ่นดินเกิดสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นี่คือภารกิจที่เดิมพันด้วยเกียรติยศบนผืนแผ่นดินแม่ นั่นคือการป้องกันเหรียญทองในฐานะเจ้าภาพ การแข่งขันครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เกมกีฬา แต่เป็นเวทีแห่งศักดิ์ศรี ความภาคภูมิใจและความหวังของคนไทยทั้งชาติ ที่เฝ้ารอจะได้เห็นธงไตรรงค์โบกสะบัดเหนือโพเดียมสูงสุด และนี่คือ 20 ขุนพลนักตบผู้ถูกเลือกให้แบกรับความหวังของคนทั้งชาติในภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ 2. ขุนพลนักตบ การผสมผสานที่ลงตัว 2.1 ทีมแห่งประสบการณ์และพลังของคนรุ่นใหม่ หัวใจของทัพนักสู้ชุดนี้ คือการหลอมรวมกันอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างนักรบผู้กรำศึกบนเวทีโลก และคลื่นลูกใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลังและความกระหายในชัยชนะ แกนหลักมากประสบการณ์ นำทัพโดยผู้เล่นระดับโลกอย่างชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ และพิมพิชยาก๊กรัมซึ่งประสบการณ์และความเก่าเกมของพวกเธอ คือเสาหลักที่ทีมจะขาดไปไม่ได้ พลังดาวรุ่งสายเลือดใหม่ ทีมได้อัดฉีดความสดใหม่ ด้วยขุมกำลังดาวรุ่งที่ผ่านการพิสูจน์ตัวเองในเวทีนานาชาติมาแล้ว เพื่อเพิ่มมิติการเล่น ความดุดันและความแข็งแกร่งเชิงลึกให้กับทีม 2.2 ทำความรู้จัก 20 นักตบสาวไทย นี่คือรายชื่อขุนพลนักตบ 20 คนสุดท้าย ที่จะร่วมฝึกซ้อมและขับเคี่ยวกัน เพื่อชิงตำแหน่ง 14 ตัวจริงในภารกิจป้องกันบัลลังก์แชมป์ซีเกม 1. บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีที่ได้รับหน้าที่เป็นกัปตันทีม 2. เพียว อัชราพรคงยศ 3. บีม พิมพิชยาก๊กรัม 4. แนน ทัดดาวนึกแจ้ง 5. เตย หัตถอยาบำรุงสุข 6. ไก่ วิมลรัตน์ธนพันธ์ 7. ชมพู่ พรพันธ์เกิดปราด 8. นุกนิก ณัฐฐอนิชาใจแสน 9. แป้น ปิยนุชแป้นน้อย 10. ดาว กติกาแก้วพิน 11. ออมสินสสิภาพรจันทวิสูตร 12. นก วิรัญยุพาอินจันทร์ 13. กีตาร์ วารุณีการรำ 14. โบ กัญญารัตน์ขุนเมือง 15 เฟิร์น วริศราศรีทาเลิศ 16 เนย กนกพรแสงทอง 17 อิง นิชากรวันสุข 18 เอย กัญญรัตน์คำวง 19 แคบหมู สุภาวดี พันวิไล 20 ไอซ์ ณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ ด้วยขุนพลที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ชัยชนะดูเหมือนจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่เส้นทางสู่บัลลังก์แชมป์ไม่เคยโรยด้วยกลีบกุหลาบ และเงามืดของคู่แข่งกำลังก่อตัวขึ้นที่อีกฟากของสนาม 3. ความท้าทายบนเส้นทางสู่เหรียญทอง ภารกิจครั้งนี้คือสมรภูมิที่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ทั้งจากเสียงเชียร์ของแฟนกีฬาในบ้าน และจากคู่แข่งสำคัญในอาเซียนที่พัฒนาฝีมือขึ้นมาอย่างน่ากลัว โดยเฉพาะเวียดนาม ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ที่พร้อมจะท้าชิงบัลลังก์ทุกวินาที เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือการวิเคราะห์จุดแข็งและจุดที่ทีมต้องพัฒนาเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย แกนหลักประสบการณ์สูง มีผู้เล่นระดับโลกเป็นกำลังสำคัญในการนำทีม การประสานงานยังมีบางจังหวะที่ต้องปรับจูนให้เข้ากันมากขึ้น ความสมดุลของทีม การผสมผสานระหว่างผู้เล่นรุ่นพี่และดาวรุ่งทำได้อย่างลงตัว ระบบเกมรับต้องเสริมความแน่นอนเพื่อรับมือกับเกมบุกที่หนักหน่วงของคู่แข่ง เป้าหมายที่ชัดเจน ทุกคนมุ่งมั่นสู่เป้าหมายเดียวกันคือการคว้าเหรียญทองในบ้าน การรับมือคู่แข่งต้องไม่ประมาทคู่แข่งในภูมิภาคที่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกเหนือจากการต่อสู้กับคู่แข่งในสนามแล้ว ยังมีการต่อสู้ครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นภายในแคมป์เก็บตัว นั่นคือการแข่งขันเพื่อเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด 4. เวทีพิสูจน์ฝีมือ เมื่อ 20 นักสู้ต้องเหลือเพียง 14 เส้นทางสู่ธงไตรรงค์บนอกเสื้อไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะในวันที่ 7 ธันวาคม 2568 จะมีผู้เล่นเพียง 14 คนเท่านั้น ที่ได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทย นี่คือบททดสอบหัวใจที่นักกีฬาทุกคนต้องทุ่มเทสุดความสามารถเพื่อคว้าโอกาสนั้นมาให้ได้ 4.1 ใครบ้างที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง จากการวิเคราะห์ฟอร์มและสถิติที่ผ่านมา มีนักสู้บางส่วนที่ต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมา เพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักในแคมป์เก็บตัวครั้งนี้ วารุณีการรำ กีตาร์ ฟอร์มในตำแหน่งบีหลังยังไม่โดดเด่นพอที่จะแข่งขันกับผู้เล่นตัวหลัก สุภาวดีพันวิไล แคบหมู และณัฐวรรณ ผาดไทยสงฆ์ ไอซ์ เป็นดาวรุ่งที่ยังมีเครื่องหมายคำถาม เรื่องประสบการณ์และความสมบูรณ์ของระบบเกมรับ กัญญารัตน์ขุนเมือง โบ กัญญารัตน์คำวง เอย นิชากรวันสุข อิง เป็นกลุ่มผู้เล่นที่ต้องแข่งขันกันอย่างเข้มข้นในตำแหน่งตัวสำรอง 4.2 เหตุผลสำคัญในการคัดเลือก การตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ตั้งอยู่บน 3 ปัจจัยหลัก ที่ทีมโค้ชจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ความสมบูรณ์ของร่างกาย ผู้เล่นที่จะได้รับเลือก ต้องมีสภาพร่างกายที่พร้อม 100% สำหรับทัวร์นาเมนต์ที่หนักหน่วง ฟอร์มการเล่นในแคมป์ต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้โดดเด่นที่สุด ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นภายในทีม การแข่งขันในตำแหน่งเดียวกัน การมีผู้เล่นตัวหลักที่แข็งแกร่ง และยึดตำแหน่งตัวจริงไว้อย่างเหนียวแน่น ทำให้ผู้เล่นในตำแหน่งสำรองมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกตัดตัว แล้วในมุมมองของแม่ทัพผู้คุมทีม อะไรคือหัวใจสำคัญในการตัดสินใจครั้งนี้ 5. วิสัยทัศน์ของโค้ชอ๊อตเกณฑ์สู่การเป็นที่สุด โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน มองว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการที่นักกีฬาทุกคน ได้กลับมาหลอมรวมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันในการฝึกซ้อม โดยทีมงานจะดูแลในทุกมิติ ทั้งแท็กติกการเล่น การพักผ่อน โภชนาการและพลังใจ เพื่อสร้างความมั่นใจสูงสุดให้กับนักกีฬาทุกคน สำหรับเกณฑ์การตัดสินครั้งสุดท้าย โค้ชอ๊อตย้ำชัดว่าต้องการคนที่พร้อมและสมบูรณ์ที่สุด ในทุกด้านทั้งสภาพร่างกายที่ไร้เทียมทาน ความเข้าใจในแท็กติกอย่างลึกซึ้ง และฟอร์มการเล่นอันร้อนแรงในสนามซ้อม เป้าหมายเดียวที่โค้ชตอกย้ำกับทีม คือ การคว้าแชมป์ในฐานะเจ้าภาพ และพัฒนาทีมอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อก้าวไปข้างหน้า ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของโค้ชและหัวใจนักสู้ของนักกีฬาทุกคน การเดินทางครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความหวังและแรงศรัทธา 6. บทสรุป พลังใจจากคนไทยสู่ชัยชนะของทีมชาติ การเดินทางสู่เหรียญทองซีเกมครั้งที่ 33 ของทัพลูกยางสาวไทย ไม่ใช่แค่การต่อสู้กับคู่แข่งจากนานาชาติ แต่คือการต่อสู้กับตัวเองของนักกีฬาทุกคน เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือ 14 คนที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะลงทำหน้าที่เพื่อชาติ ภายใต้การนำทัพของกัปตันคนใหม่ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรี และด้วยพลังใจจากแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ เราเชื่อมั่นว่าพวกเธอจะก้าวข้ามทุกความท้าทาย สานต่อตำนานและสร้างความภาคภูมิใจให้พวกเราอีกครั้ง เรื่องราวของพวกเธอ คือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่สอนให้รู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความมุ่งมั่น ความพยายามการทำงานเป็นทีม และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ นี่ไม่ใช่แค่ 14 นักสู้ในสนาม แต่คือหัวใจของคนไทยทั้งชาติที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน จังหวะแห่งชัยชนะ ติดตามฟังพอดแคสต์ดีๆ จากช่อง Thaiban Sport ได้ที่นี่ทุกๆวัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยจ้า